ลุงตู่จ๋า ตลาดเงียบมากจ้า คิดถึงลุงตู่ เฮ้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  คิดถึงลุงตู่ ฮึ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  ยังคงคิดถึง ลุงตู่
เงียบสงัดมาก คิดถึงลุงตู่ โอ้โอโอ้โอ ยังคงคิดถึงลุงตู่ โอ้โอโอ้โอนะ <laughs> นี่ครับประชาชนก็ไปถ่ายภาพร้านค้าอยู่ใต้ตึกเขาเนี่ยนะ ปรากฏว่าเงียบสงัดจริงๆจนเขาต้องร้องเพลงคิดถึงลุงตู่ โอ้โอโอ้โอ นะ โอ้ยนะครับท่านผู้ชม <coughs> นะไม่มีใครคิดถึงอุ๊งอิ๊งเลยอะนะไม่มีใครแต่งเพลงอะไรคิดถึงอุ๊งอิ๊งโอ้โอโอ้โอ คิดถึงตุ้งติ้งทำข้าวผัดไม่เปิดแก๊สโอ้โอโอ้โอ <laughs> แต่จริงๆเขาเปิดแก๊สนะ อ่าเขาเปิดแก๊สแบบเบาๆนะครับ อ่าไปทำข้าวผัดโอ้ยนี่ถ้าลุงตู่ไปทำข้าวผัดแบบนี้นะลุงตู่โดนด่านะ อืมนะครับลุงตู่จะต้องโดนด่าว่าลุงตู่สร้างภาพไปทำไมไปเป็นภาระนู่นน่ะ เอ้าเรื่องจริงอ่ะ เออเนี่ยเห็นไหมที่ลุงตู่บอกว่าให้ใช้วิทยุทรานซิสเตอร์กันน่ะ โหด่าลุงตู่กันเป็นแบบ นะด่าลุงตู่ไม่รู้จะด่าอะไรนักหนาปัจจุบันนี้เป็นไงครับ นะคนน้ำท่วมเนี่ย เออต้องรับฟังข่าวสารแบตมือถือก็ใช้ไม่ได้เขาตัดไฟ นะครับจะชาร์จมือถือก็ชาร์จไม่ได้จะทำไงล่ะ เนี่ยนี่แหละประโยชน์ของลุงตู่ที่แกบอกไว้ นะ เออคิดถึงลุงตู่กันนะสิตอนนี้ นะครับ เออ นะนี่ถ้าเลิกลุงตู่มานี่น้ำไม่ท่วมหรอก เออ นะครับน้ำไม่ท่วมหรอกเพราะว่าเป็นคนดี นะลุงตู่เป็นคนดีน้ำจะไม่ท่วมอย่างแน่นอนดินจะไม่สไลด์แผ่นดินจะไม่วิปโยคแผ่นดินจะไม่เกิดอาเพศ นี่นะครับ ไม่รู้ว่านะเป็นเพราะอะไรทำไมมันเกิดอาเพศก็ไม่ทราบ ลุงตู่อยู่มา แปดเก้า ปีนี่น้ำไม่ท่วมหนักขนาดนี้เห็นไหม เออ นะครับมันน่ามันน่าคิดไหมล่ะดินก็ไม่เคยสไลด์ยุคลุงตู่หรือหรือจะมีอ่ะ นะ โอ้นะครับ อะไรเครื่องบินเครื่องบินก็ไม่มีตกนะเอออุโมงค์ก็ไม่ถล่ม นะเพราะเป็นคนดีไง ผีบ้านผีเมืองคุ้มครองลุงตู่ นะครับแต่ว่าประชาชนไม่เห็นค่านะไม่ยอมเลือกลุงตู่เองช่วยไม่ได้ นะเลือก เลือกพรรคเพื่อไทยมาสิบกว่าล้านเสียง เออเลือกไอ้พรรคส้มมาไอ้พรรคส้มก็นะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ เออเป็นฝ่ายค้านที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น นะฝ่ายค้านที่ล้มล้างการปกครอง นะครับถ้าเลือกลุงตู่ก็ยังมีประโยชน์นะ เออ แม่น่าสงสารนะ น่าสงสารลุงตู่นะ เออถ้าแกอยู่ป่านี้นะประเทศชาตินี่พัฒนาไปโอ้โห ไม่รู้ถึงไหนต่อถึงไหนแล้ว นะครับเออ แม่ นะ ถ้าลุงตู่อยู่อีกสองปีเนี่ยนะโอ้โหไม่ต้องมาวุ่นวายกับเงินดิจิตอลหรอกตอนนี้วุ่นวายวุ่นวายนะครับตกลงจะแจกยังไงกันแน่ก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้นะวันหนึ่งพูดอย่างวันหนึ่งพูดอย่าง นะมีสิบวันก็พูดไปสิบอย่าง เออ นะครับเดี๋ยวก็แจกเป็นเงินสดเดี๋ยวก็แจกกลุ่มเปราะบางเดี๋ยวก็แจกกลุ่มนั้นกลุ่มนี้โอ้ย นโยบายไม่ตรงปก อืม สู้ลุงตู่ไม่ได้นะเออแจกแป๊บเดียวนะแจกถึงประชาชนแล้วแป๊บเดียวนะไม่ต้องมาวุ่นวาย ใช่ไหม เอออันนี้ไปเลือกพรรคนี้มาก็ วุ่นวาย นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ